สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เข้ามารับชม ช่องกาน้าตาอ้นเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะพี่น้อง มาเดี๋ยวเต็มที่พี่น้อง หินก้อนใหญ่เนาะ หินก้อนใหญ่ เทกับลุงเบิ้ลสองคนนะพี่น้องเด้อ
รอให้ได้
หลายเติบเลยเนาะ เป็นสอบเลย ประมาณปูนลูกหนึ่งเลยพี่น้องเด้อปูนสอบหนึ่งเลยพี่น้อง มาประกอบแบบตั้งค้างมือเนี่ยเขาก็ แล้วก็เทเลยเด้อพี่น้องเด้อ แต่อ้นกับไปแกงหมักบวบ สู่กิน ขั่วหมักบวบเนาะพี่น้องใส่ไข่บ่แม่นแกงนะพี่น้องว่าผิด บอกว่าแกงหมักบวบ
เวลาไปโรงเรียน
บวบใส่ไข่ มันบ่หัวหรอกลุงเอ้ย
นอนเด้อลูกเด้อมันสิเฮ็ดเด้อ
เทนากับประมาณ4เซนเนาะ หนาก็ประมาณ4-5เซนเด้อพี่น้องเด้อ นี่แข้งไม้หา3 5เซนเนาะ เอาสิเทเต็มแข้งไม้เลยพี่น้อง
นั่งเบิ่งแม่ล้างถ้วยบ่ลูก เออแม่ใส่เกิบเจ้าก่อนจ้ะ
ได้เลย ได้ไปเกิดได้ ใช่ครับพี่เราเอาหลักก็ได้แล้วแล้วปูแล้ว
ประโยชน์แต่พี่น้องไม่แข็งอยู่เนาะ
ไป ล้างถ้วย
เฮ้ยเอาออกไปทางขยะเนาะ เดี๋ยวสมก่อน
กูว่าบ่เก็บถึงไก่
โอเคพี่น้อง
พอแล้ว
โอ้
มันเปียกเลยเลยฮะ ทางคนตารางตัวนี้เราใส่มันเต็มตัวนี้ก่อนตัวนี้มันใส่ตัวนี้เอาหินมาใส่รัง
พอเนาะ
เออ มันพอดีแล้ว เดี๋ยวเอาหินมาใส่
โอ้แบบนี้ก็คักเลยหนาเสเลยพี่น้อง
เมฆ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 
ข้างในก็ล่างสวย
นับพูดได้แบบ
ฮะ
เรื่องง่าย
เยอะไม่นั่นเลยนะโอ้ยยานนะ
อ่ะ
บัตรนี้ซีหลอกซองนะพี่น้องด้วย
ขอกน้ำใส่โอ้ย
เรียบร้อย
จิกตัวเนาะ เลยเนี่ยอาบน้ำบ่นี่ฮะ เพื่อนไม่ได้ถูกปูนไม่ได้
เออของร้านเนี่ยนะ
แล้วเด้อพี่น้องเด้อ กะเทแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บอกแล้วยังบ่ทันโบก ก่อต่อถ้าปูนสมังแล้วเฮาสิเอาเตามาตั้งเลยพี่น้องก่อรอบเตา
เตายัง
เตาดังไฟเลย เดี๋ยวสิก่อกับลุงเบิ้นอีก แล้วก็เทอีกบานหนึ่งแล้วก็จบนะลุง ไปซื้อเตาแล้วก็เหล็กมาเส้นหนึ่ง
เอาเตาแบบเก่าเลย
โอเคเนาะ ตัวนี้เขาก็จงวางใส่ซิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ซิ่งล้างจานเนาะอ่างล้างจาน แล้วก็สิปูกะโล ก็จบงานกัน ปูกะโลแล้วก็สาบ แล้วก็เช็ด ปูนมันเหลือเลยพี่น้องทรายเหลือก็จะหาวางเท เอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องได้ลุงเบิ้นมาซอยเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนที่เขามารับชมเด้อพี่น้องเด้อของกานาตาอ้น
ปลาไว้ก็ได้ เอาปลาแถว
สองคนสิ
เอาปลาใช้มือผ้าปลาใช้ได้
บ๊ายบายพี่น้อง <laughs> พบกันคลิปหน้าเนาะ
ถ้าบุตรแรงกูจะแกะออกแกะออกมันก็ดินมันแตกมาแล้ว